ก็ปกติแล้วก็ยังมี รองอ๊อดมหาสารคามนะครับ ก็วันนี้ก็ ติด งานไปเดินทางกลับบ้านเก่านะครับบ้านเกิดนะครับ <laughs> ไม่บ้านเก่าบ้านเกิดที่มหาสารคามเพื่อเตรียม ทำข่าวรายการพิเศษครับเป็นรายการที่หมวดรัน คุณนิรันดร์ยศพลนะครับหรือร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลก็จะจัดรายการนัดพิเศษนัดยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็โหหลายคู่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันท้ายรายการนะครับ ว่ามันใหญ่ยังไงแต่ก็ใหญ่จริงๆครับก็ เดินทางไปบ้านเกิดด้วยแล้วก็ไปหาหมวดรันด้วยนะครับ วันนี้ผมจึงมาฉายเดี่ยวแต่ว่าก็ยังเนื้อหายังเต็มเหยียดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังที่จั่วหัวเผอิญแต่ละสัปดาห์นั้นก็มีประเด็นมีไฮไลท์ของมันแต่ละเรื่องแต่เรื่องแล้วแต่ ตามไปตามจังหวะกระแสนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆแล้วก็มีรายการมวยสนุกแต่ว่าก็มีปัญหาก็บวกกันผสมปนเปกันไปนะครับแต่วันนี้ก็ขอเริ่มกันที่ รายการ วันพุธ ที่เจ็ด กุมภาพันธ์ก่อนนะครับเป็นศึกของ พลังใหม่มวยไทยพลังใหม่นะครับก็มีนักมวยคู่สนใจซึ่งผมก็พยายามที่จะคัด เฉพาะ คลิปที่น่าสนใจมาให้ฝากแฟนๆนะครับเพราะว่าเอาทุกคลิปนี่ผมเชื่อว่าสามชั่วโมงนี่ไม่หมดนะครับก็เรามีเวลาจำกัดก็คงจะประมาณแค่ชั่วโมงหนึ่งบวกลบนิดหน่อยนะครับเอา คลิปที่น่าสนใจ โดยเฉพาะนี่มีเมื่อวันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์นี่สุรชัย สอสมหมายซึ่งสุรชัยนี้เป็นมวยเก่ากึกมานะครับนะฟอร์มบางทีชกดีก็เด่นเลยเวลาชกไม่เอาก็หมด <laughs> ง่ายๆเหมือนกันแต่เมื่อวันพุธที่เจ็ดมาโอ้โหออกมาเป็นพระเอกเลยครับบอกว่าพอหลังชกเสร็จสุรชัยติดใจอยากจะชกวันนี่ก็เป็นนักมวยหนึ่งในหลายๆคนที่ใครๆก็อยากจะมุ่งหน้าไปที่วันก็ เป็นเพราะสาเหตุใดนี่ก็คงจะพอเข้าใจแต่ลองไปดู บทสัมภาษณ์ของสุรชัยบอกเหตุที่จะลุยวันครับหลังจากที่เอาชนะคะแนน เพชรเอกชัยสิทธิ์กำนันเหน่งลงมาครับลองไปชมคลิปดูครับ
ขอบคุณพี่หมายยังไงเอาบอกบอกบอก
ขอบคุณลูกพี่ครับผม
อ่า
ที่ป้อนรายการให้ประจำครับ
อ๋อขอบคุณทุกพี่เนาะวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เหนื่อยครับต่อน้ำหนักต่อน้ำหนัก
เหนื่อยยังไง กองหนักมีผลใช่ไหม
ครับผม
มีมีผลยังไงอ่ะไม่ไม่ไอ้สัมภาษณ์ตรงนี้แหละมีผลยังไง
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
เหนื่อยยกไหนเหนื่อยยกไหน
ยกสี่ยกห้าครับ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพลังเข่าก็ยังใช้ได้การอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อะไรครับพิกัดที่ชกดีที่สุดของเราคือพิกัดไหน
ก็ร้อยยี่สิบหกเลยครับร้อยหกร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ
ฮะ นะ ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ครับผม
ปีนี้นี่เพิ่งชกชกมากี่ครั้งแล้ว
ก็ เพิ่งครั้งแรกครับปีนี้ครับผม
ไม่ได้ชกนานยัง
ครับสองเดือนแล้วครับ
อุ้ยสองเดือนเลยเหรอ
ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม
อ๋อ
อยากแก้มือกับสัตว์เพชรไหมครับ ใครครับ อยากแก้มือกับสัตว์เพชรไหม สันเพชรผมขอร้อยยี่สิบหกสันเพชรต่อยผมไป คราวที่แล้วต่อยกัน ร้อยสามห้า อ๋อ ผมไปได้ร้อยสามสอง
อ๋อแล้วเวทเวทที่ชกดีที่สุดก็คือร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเหรอ
ครับผม
ยังยังได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
เวทเวทที่ยังได้อยู่
ครับผม
ปีนี้ตั้งตั้งเป้าไงในการชกมวย
ก็ เขาจะต่อยวันลุมพินีต่ออีกครับ
วัน ใส่เมื่อไหร่วันไหน
น่าจะรอลูกพี่ครับรอลูกพี่
ขึ้นรายการยัง มั่นใจยังไง
ครับผมจะเสริมหมัดเสริมศอกครับ
ไปชกไปชกที่วัน กับใครกับใคร
ยังไม่รู้ครับรอลูกพี่ครับผม
อ๋อยังไม่รู้พิกัดเท่าไหร่
ขอไปร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก
ประมาณประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เอาฝากไปมือตามหน่อยเนาะ
ก็ ช่วยเชียร์กันเยอะๆวันนี้ผมทำเต็มที่ครับผมไฟหน้าผมจะทำดีกว่านี้ครับผม
อ่า
ผมนี่ก็เป็น นักมวยอีกคนหนึ่งมวยเก่าที่ มวยผมสังเกตนะก็ไปดูมวยมวยวันนี่เขาไม่ใช่มวยดาวรุ่งนะครับ มวยดาวรุ่งนี่แทบจะไม่ค่อยมีหรือมวยใหม่นี่แทบจะมีส่วนใหญ่จะเป็นมวย ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือมวยที่ ไปทำอาชีพอื่นแล้วโอ้โหแต่ว่าเคยมีชื่อมีอะไรพอเห็นว่าโอ้โหมวยนี้เขาเข้าทางเขาเข้าสไตล์เขาก็กลับมาต่อยอยากจะต่อยวันเพราะว่ามันมีโบนัสนั่นเองครับสามล้านเอ้ยสามแสนห้าแล้วก็ยังค่าตัวนี่ก็ มันเหมือนกับได้เบิ้ล หรือ triple เลยทีเดียวได้คูณสองหรือคูณสามก็ว่ากันไปครับชกกันสามยก ก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน กว้างขวางไปเป็นกระแสตามระยะนะครับสำหรับมวยวันกับมวยห้ายกจริงๆมวยห้ายกผมว่ายังสนุกนะครับเพียงแต่ว่าบางทีก็อาจจะ อาจจะมีปัญหาอะไรบ้างเล็กน้อยครับแต่เราจะคัดมาให้แฟนๆได้ ชมคลิปอย่างที่เรียนให้ทราบครับ ในวันต่อมาครับก็คือวันพฤหัสบดีที่แปด กุมภาพันธ์แม่ก็มีรายการดีที่เวทีราชดำเนินเหมือนเดิมนะครับ เป็นมวยผมว่าเป็นมวยที่มีระดับเลยทีเดียวยอดกล้า บอกว่าขึ้นปะทะกับดินเนื้อทองจริงๆแล้วนี่ก็ คู่นี้ก็ก่อนชกนี่ใครๆก็เห็นว่าแม่ดินเนื้อทองนี่ฟอร์มกำลังแรงนะครับแต่ว่าในที่สุดก็เสร็จยอดกล้านะครับ ลองไปฟังยอดกล้าบอกว่าหลังจากชนะดินเนื้อทองแล้วบอกว่าเขาชนะ เป็นการ คือเป็นของขวัญให้ปลาคาร์ฟครับ เป็นการล้างแค้นให้ปลาคาร์ฟเขานะครับ ก็ปลาคาร์ฟนี่ก็คือแพรวพราวนะครับนะมวยบูนะครับลองไปฟังคลิปครับ ยอดกล้าล้างแค้นให้ปลาคาร์ฟแล้วพร้อมกับกราบเสี่ยเนาและดอกเตอร์พงศ์
อ่ะอาจารย์ก็
ครับ
แนะนำทางบ้านหน่อยเอาชื่ออะไรชื่อเสียงยังไง
วันนี้ก็ยอดกล้าพอวิเศษได้รับชัยชนะครับผมก็
เมื่อสักครู่นี้ขึ้นล็อกไป หาเสี่ยวเนาหารถพงศ์
นพงศ์เสี่ยแบงค์อะไรก็
เสี่ยแวบ รถพงศ์อาชีพเท่าไหร่ไฟนี้ สองหมื่นบาทเสี่ยเนาบอกเชียร์ไทยไปหน้า
ก็ยังไม่ได้บอกอะไรครับก็ขึ้นไปแกก็ดีใจด้วย
ไฟนี้เราชนะลูกไหน
เหลี่ยมครับได้เป็นลูกเหลี่ยมครับเหลี่ยม
มั่นใจแต่ลูกไหน
ยกสี่ครับต้นยกสี่
สามยกแรกไม่มั่นใจเหรอ
ก็มั่นใจครับแต่มันยังมีเสียงเฮเสียงอะไรให้เราก็คอยส่งใจด้วยครับ
เรือ มีนักทองเป็นไงบ้างวันนี้
ก็